อ้อยดี ผ้ามีขิด รวมจิตบุญเดือนหก เสื่อกกมีชื่อ เลื่องลือปรางกู่แก้ว ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่อำเภอที่ตั้งตามโบราณสถาน จากครั้งสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นามว่าปรางกู่แก้ว เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนในอดีตจนถึงปัจจุบัน จึงได้นำชื่อปรางโบราณสถานดังกล่าวมาตั้งเป็นชื่อของอำเภอ นามว่าอำเภอกู่แก้ว อำเภอกู่แก้ว ตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดอุดรธานี ทิศเหนือ มีอาณาเขตติดกับอำเภอหนองหาน ทิศใต้ มีอาณาเขตติดกับอำเภอกุมภวาปี ทิศตะวันออก มีอาณาเขตติดกับอำเภอไชยวาน ทิศตะวันตก มีอาณาเขตติดกับอำเภอประจักษ์ศิลปาคม แบ่งเขตการปกครองย่อยเป็น 4 ตำบล 37 หมู่บ้าน เทศบาลตำบล 2 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลอีก 2 แห่ง ด้านเศรษฐกิจ ประชาชนในอำเภอกู่แก้วส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพหลักในการทำเกษตรกรรม เช่น การทำนา ทำไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง สวนยางพารา และมีอาชีพเสริมคือ การทอเสื่อกก เพราะมีวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ต้นกกที่นำมาทอเสื่อนั้น มีเส้นใยกกที่เหนียวและทนกว่าที่อื่น จึงเป็นที่นิยมและสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกู่แก้ว ปรัชญา คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น อัตลักษณ์ อยู่อย่างพอเพียงเคียงคู่คุณธรรม เอกลักษณ์ ทีมงานเด่นเน้นประสานเครือข่าย บริหารงานโดย นางนัยประพร วงศาทองอนันต์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 22 คน มีข้าราชการจำนวน 3 คน ครูผู้ช่วยจำนวน 2 คน พนักงานราชการจำนวน 10 คน ครูอาสาสมัครจำนวน 1 คน บรรณารักษ์จำนวน 1 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 8 คน พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 9 คน ครูสรช.จำนวน 6 คน นักวิเคราะห์นโยบายและแผนจำนวน 1 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 1 คน พนักงานบริการจำนวน 1 คน ตัวชี้วัดการประเมินความสำเร็จของการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Result Based Management ของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ด้านที่ 1 การศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 1.1 ร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2/2565 และ 1/2566 เท่ากับร้อยละ 94.74 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 1.2 ร้อยละของนักศึกษาที่สอบผ่านเกณฑ์ร้อยละ 30 ของคะแนนสอบปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2/2565 และภาคเรียนที่ 1/2566 ในรายวิชาบังคับ มีร้อยละของนักศึกษาที่สอบผ่านเกณฑ์ร้อยละ 30 ของคะแนนสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2/2565 และภาคเรียนที่ 1/2566 ในรายวิชาบังคับ เท่ากับร้อยละ 55.87 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพ 2 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพพอใช้ ตัวชี้วัดที่ 1.3 ร้อยละของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต มีร้อยละของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต ในภาคเรียนที่ 1/2566 เท่ากับร้อยละ 73.54 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพ 4 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ตัวชี้วัดที่ 1.4 คะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต ทั้ง 3 ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบในภาคเรียนที่ 1/2566 คะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต ทั้ง 3 ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบในภาคเรียนที่ 1/2566 เท่ากับ 38.43 ผ่านเกณฑ์การประเมินขั้นต้น เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 3 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดี ตัวชี้วัดที่ 1.5 พัฒนาการของผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต ทั้ง 3 ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบ ภาคเรียนที่ 2/2565 ระดับสถานศึกษา คะแนนเฉลี่ย 43.98 ระดับประเทศ คะแนนเฉลี่ย 36.75 ภาคเรียนที่ 1/2566 ระดับสถานศึกษา คะแนนเฉลี่ย 94.20 ระดับประเทศ คะแนนเฉลี่ย 39.04 มีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต ของสถานศึกษาทั้ง 3 ระดับ ลดลงต่ำกว่าค่าเป้าหมาย เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 1 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพต้องปรับปรุง ด้านที่ 2 การศึกษาต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.1 ร้อยละของเป้าหมายที่เปิดกลุ่มดำเนินการได้ทุกหลักสูตร และรายงานผ่านระบบสารสนเทศ UDOLL เป็นไปตามห้วงเวลาแต่ละไตรมาส เป้าหมายจำนวน 95 กลุ่ม ผลการดำเนินงาน 95 กลุ่ม คิดเป็นร้อยละ 100 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 2.2 ร้อยละของผู้เรียนที่จบหลักสูตรในภาพรวมของทุกหลักสูตรที่เปิดดำเนินการ เอาท์พุต เป้าหมายจำนวน 969 คน ผลการดำเนินงาน 969 คน คิดเป็นร้อยละ 100 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 2.3 ร้อยละของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องที่จบหลักสูตรแล้วนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพหลัก อาชีพเสริม และใช้ในชีวิตประจำวันได้ เอาท์คัม เป้าหมายจำนวน 969 คน ผลการดำเนินงาน 910 คน คิดเป็นร้อยละ 93.31 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ด้านที่ 3 การศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 ร้อยละของสมาชิกเครือข่ายนักอ่านที่ดำเนินการได้ตามเป้าหมายที่กำหนดที่รายงานผ่านระบบทะเบียนสมาชิกนักอ่านออนไลน์ บันทึกประวัตินักอ่าน UDLRNI เป้าหมาย 9,349 คน ผลการดำเนินงาน 9,043 คน คิดเป็นร้อยละ 96.60 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 3.2 สถิติการอ่านที่ได้โดยวิเคราะห์จากการบันทึกการอ่านออนไลน์ของสมาชิกเครือข่ายนักอ่าน เป้าหมาย 3,416,765 หน้า จำนวนหน้า 485,279 หน้า ค่าเฉลี่ย 0.14 ต่อคน คิดเป็นร้อยละ 14.20 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 1 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพต้องปรับปรุง ตัวชี้วัดที่ 3.3 จำนวนแหล่งเรียนรู้ที่ดำเนินการได้ตามเป้าหมายและสมัครขึ้นทะเบียนในนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ เป้าหมาย 53 แห่ง ผลการดำเนินการ 52 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 98 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 3.4 ระดับคุณภาพของเว็บเพจและการเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ เป้าหมาย 53 แห่ง ผล 52 แห่ง ดำเนินการทั้ง 7 ข้อคิดเป็นร้อยละ 99.44 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ด้านที่ 4 การบริหารงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 4.1 จำนวนงบประมาณที่เบิกจ่ายได้โดยวิเคราะห์จากระบบบริหารงบประมาณ e-Budget ตามค่าเป้าหมายที่กำหนดในไตรมาสที่ 1 ดำเนินการได้ร้อยละ 18.55 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 1 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพพอใช้ ตัวชี้วัดที่ 4.2 จำนวนงบประมาณที่เบิกจ่ายได้โดยวิเคราะห์จากระบบบริหารงบประมาณ e-Budget ตามค่าเป้าหมายที่กำหนดในไตรมาสที่ 2 ดำเนินการได้ร้อยละ 50.67 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 4.3 จำนวนงบประมาณที่เบิกจ่ายได้โดยวิเคราะห์จากระบบบริหารงบประมาณ e-Budget ตามค่าเป้าหมายที่กำหนดในไตรมาสที่ 3 ดำเนินการได้ร้อยละ 51.64 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 3 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดี ตัวชี้วัดที่ 4.4 จำนวนงบประมาณที่เบิกจ่ายได้โดยวิเคราะห์จากระบบบริหารงบประมาณ e-Budget ตามค่าเป้าหมายที่กำหนดในไตรมาสที่ 4 ดำเนินการได้ร้อยละ 99.99 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ด้านที่ 5 การบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ 5.1 คะแนนรวมการส่งรายงานหรือส่งข้อมูลต่างๆ ตามที่สำนักงานกศน.จังหวัดแจ้งหรือร้องขอข้อมูล เป้าหมาย 216 คะแนน ดำเนินการได้ 206 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 95.37 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 5.2 ระดับคุณภาพของกศน.อำเภอ งามตาประชาชื่นใจ เป้าหมาย 1 แห่ง ผลการดำเนินการได้ทั้ง 5 ข้อ คิดเป็นร้อยละ 100 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 5.3 ข้อมูลการเบิกจ่ายค่าสาธารณูปโภค ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ค่าไฟฟ้า 72,736 บาท ค่าน้ำประปา 1,200 บาท ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ค่าไฟฟ้า 74,659.21 บาท ค่าน้ำประปา 1,200 บาท อัตราการเบิกจ่ายค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 1,923.07 บาท คิดเป็นร้อยละ 2.57 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 2 คะแนน อัตราการเบิกจ่ายค่าน้ำประปาคงที่ คิดเป็นร้อยละ 100 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเทียบเท่ากับ 3 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 5.4 ร้อยละของเอกสารที่ติดใบเสร็จหลังจากมีการเบิกจ่ายเป็นที่เรียบร้อย เป้าหมาย 39 ชุด ผลการดำเนินการได้ 39 ชุด คิดเป็นร้อยละ 100 เทียบกับเกณฑ์ระดับคุณภาพเท่ากับ 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีเด่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกู่แก้ว ขอขอบคุณครับ